ไหนดูข้อสอง
ข้อสอง ข้อสองก็ทำเหมือนอันที่แล้วเปล่า
แปลว่าต้องหา วิธีการ
ใช่ต้องหา s บวก h เอ๊ะ ปิ่นหรือว่าข้อข้อสองจะเป็นสุขข้อหกวะ
แบบฝึกทักษะที่เก้า ครูเขียนถ้า y เท่ากับลบสิบนะคะ ถ้า f x เท่ากับสี่ยกกำลังสาม เป็นข้อที่สามนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสาม ตัวเลขมันหายไปอ่ะ แสดงว่ามันจะต้องถูก ถูกบังด้วยอะไรไม่ทราบ ที่โรเนียวอ่ะ
หรือว่ามันจะมีบางอย่างที่
มีสิบข้อ
เพราะว่า ขออนุญาตรับสาย
ค่ะ
ปิ่นว่าถ้าเป็นมึงโดนด่าไหม
เดี๋ยว
ตะวัน คอลเซ็นเตอร์
คอนเซนเตอร์
เขา เขารู้ว่าเรามีเงินอยู่ใน ธนาคารเยอะ
มีไม่ถึงร้อยเลยอย่าซื้อแล้ว
หลายล้าน ทำไมต้องมาแจ้งตะวันด้วย
จริง
ตะวันเป็นตำรวจเลย
ถึงจะจะมาแจ้งตะวันนะคะเป็นตำรวจ
สิบสิบก็สิบ
ร้อยเดียวอะค่ะได้ร้อยเดียว
สองอย่าง
โอ้เราเครียดน้อย
มันจะเข้า
อ๋อปิ่นข้อนี้ มันใช้ ข้อหกหรือว่าใช้เมื่อก่อนวะใช่เหอะ ปิ่นใช้เมื่อก่อนว่าปิ่นใช้ข้อหก
หนูไม่ได้ทำ
บอกเลยไม่ได้ทำเหมือนกัน เอามาทำข้อหกเลย
เออ มาทำ
ข้อที่อะไรรู้รู้
ตรงนั้นบอกว่ามีเลขสี่โผล่มาที่ขีดตรงนั้นนะ เขียนเลยว่า จากสูตรที่สี่จะได้ว่า
ทำไง
เลขหนึ่งตัวนั้นคือตัวอย่างที่หนึ่ง เลขสองตัวอย่างที่สองนะคะ
อ่ะเถียว
ตรงไหนอะคะ
ก็หน้าเดิมนั่นไงคะ
<laughs>
ไปทำตรงที่สี่
ถ้าสมมุติว่า อ้าวข้อหกถ้ามันเป็นรูทนี่ทำยังไงอ่ะ แม่หนูถามครูคะถ้ามันเป็นรูทนี่ทำยังไงเหรอคะ
ยังไงนะคะ
ถ้ามันเป็นรูท
รูทก็ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังไงคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
รากที่สองคือกำลังเท่าไหร่
เศษหนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ย
เรียน เก้า แล้วก็ ข้อแปด ได้คำตอบแปลกๆเพราะว่าอันเนี้ยทำเป็นอยู่แต่ทำพวกอย่างเงี้ยทำไม่เป็นละ
我就拿去包，去包我就拿，
อ่ะอันนี้คือตัวอย่าง
你拿，
อ๋อกูก็ไม่ยังไม่ทำกูไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นข้อหกหรือว่าเราต้องทำเหมือนอันก่อนก่อน
เออ
ที่เราทำอันก่อนก่อนเนาะ
ไม่รู้
แต่ยังไงแต่ยังไงคำตอบมันก็เหมือนเดิม
หมด
เฮียจะ
เอฟเอ็กให้ไป
กูบอกอย่างเนี้ยเบ้า
น่าจะเอาจากกอก้าเลย
เอฟ เอ็ก หา
กูถามว่า
อ้าว ไม่เขาไม่ได้บอกให้มึงอะหา
เสร็จหรือยังคะ
dy by dx เขาให้บอกว่าหา f เอออันนั้น x ขีด x เออ
อันนี้อันนั้นน่ะ วันนั้น โอ้ย
ขณะนี้เวลาเก้า